สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันทำยังไงให้บอทมันวิ่งเยอะๆนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นด่านนี้อันนี้เป็นด่านที่เป็นด่านตัวลานจอดรถนะครับผมไม่ใช่ด่านทางด่วนอะไรที่วิ่งเป็นลูปกันนะครับก็ตัวนี้เอาไว้แบบทำคลิปเล่นๆหรือว่าเอาไว้ขับเล่นๆชิวๆนะครับผม ก็รถมันจะเยอะประมาณนี้เลยพันกว่าคันได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่ดาวน์โหลด map เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด่านเนี่ยถ้าเป็นแยกนะมันจะจอดด้วยนะฮะรถมันจะสมจริงมากนะครับ เห็นไหมจะรู้สึกว่ารถมันติดนะครับแล้วก็รถมันจะจอดตรงแยกนะครับก็สลับกันไปนะครับเดี๋ยวสิ่งที่ต้องมีอันดับแรกนะครับก็คือ3อย่างนี้นะครับ1 2 3แล้วก็ เว็บแรกนะครับให้เราเข้ามาเป็นเว็บ GitHub นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ด้านใต้นะครับแล้วเข้าไปที่ include tool นะครับ อ่ะแล้วก็ traffic นะครับ จากนั้นนะครับมันจะเจอลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็น Data เนาะก็คือเป็นแพ็ครถนะครับที่มันเป็นบอทของเราวิ่งเมื่อกี้เลยก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับตัวนี้นะครับตัว Data ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับผมเข้าไปข้างในดูมันก็จะเป็นแพ็ครถนะครับต่างๆเดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องโหลดนะครับให้เรากดย้อนกลับไปก่อนนะครับกดย้อนกลับมาเรื่อยๆตรงถึงตัวสีเขียวนี้นะครับแล้วกดคำว่าโค้ดนะครับแต่ให้ดาวน์โหลด zip นะครับดาวน์โหลดไฟล์ zip ไปเลย อ่ะมันก็จะดาวน์โหลดมานะครับแล้วเราก็จะได้อันนี้นะครับ ตัวนี้นะ Lua International Main นี้นะครับก็เข้าไปเลยนะครับคลิกขวานะครับใครมี WinZip หรือว่าอะไรก็กด extract here extract to นะครับกดแตกไฟล์ไปเลยนะครับไปโฟลเดอร์มาปุ๊บให้เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เข้าไปที่ include to นะครับ traffic นะครับโอเค จะเจอไฟล์พวกนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Steam ของเรานะครับแล้วก็ไปที่ assettocorsa นะครับที่เราลงเกมไว้นะครับกด manage นะครับ กด browse local file นะครับ โอเคจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เข้าไปที่ extension นะครับแล้วก็มาที่ Lua นะครับ Lua แล้วจากนั้นมาที่ tool นะครับ traffic นะครับ โอเคแล้วก็นี่นะครับก็เอาตัวนี้นะครับก็ลากลงได้เลยนะครับ แล้วก็กด replacement ไปเลยนะครับ อ่ะโอเคจากนั้นนะครับเว็บ Data ยังไม่มีหรอกทุกคนยังไม่มีนะครับแต่ว่าผมจะพาลงนะครับโอเคให้เรานะครับเอา Data นะครับมาลงนะครับ Data ก็คือตัวนี้ครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยหรือเอาโฟลเดอร์ Data ตัวนี้ลากลงนี้ได้เลยนะครับ replace ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเหลืออะไรนะครับเหลือ map ใช่ไหมฮะส่วน map นะครับ map ก็มาดาวน์โหลดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะมันมีคำว่า Soyo Daikoku นะครับ0947นะครับผมเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะขึ้นเป็นดาวน์โหลดไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Traffic นะครับที่ทำให้รถเราวิ่งนะครับให้รถบอทมันวิ่งนะครับก็ดาวน์โหลดทางขวามือนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับใครดาวน์โหลดไม่ได้ให้มาล็อกอินก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมถึงจะมีปุ่มดาวน์โหลดขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ตัว Traffic นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Traffic นะครับสองอันนี้คือ Traffic นะครับตัวนี้คือ Map นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลง map กันก่อนนะครับผมมาที่ Steam เหมือนเดิมนะครับ assettocorsa นะครับ Manage แล้วก็ Browse Local File นะครับพอได้ 2 อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากดเปิดไฟล์ตัวนี้ครับ Soyo นี่นะครับ Soyo นี่นะฮะ เราไปคลิกเข้าไปเลยนะครับ Content System คลิกนี้เลยครับ แล้วก็ลากลงได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กด replace ไปนะครับ ใครที่ไม่ขึ้น replace แสดงว่ายังไม่เคยติดตั้งด่านนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วกาออกไปนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Content นะครับ แล้วก็ไปที่ Track นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาไอตัว Soyo นี่นะฮะ Soyo Daikoku เนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วมันจะไปเจอคำว่า PA นะครับ PA แล้วก็ Data นะครับ เจอ Data เสร็จปุ๊บนะครับ บางคนจะยังไม่ใส่ตัวนี้ครับ ยังไม่มีตัวนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโฟลเดอร์นี้นะครับขึ้นมา ตัวนี้นะครับ 2REAL Daikoku นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปอีก แล้วก็เอา 2 ไฟล์นี้ครับ2ไฟล์ด้านล่างนี้ครับ Surface กับ Traffic นะครับ ลากลงนี้เลย Replace นะครับ จบครับอ่ะค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะครับ ถ้ามันงงค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะครับ กดหยุดแล้วก็ทำตามดูก่อนนะครับ ให้ดูโฟลเดอร์ดีๆนะครับผม โอเค อ่ะกาออกไปนะครับกาออกไป ทีนี้เราก็ลงครบหมดแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน Content Manager นะครับ ในตั้งค่านะครับ ก็มาที่ Setting นะครับ จากนั้นให้มาที่ Custom Shader Patch ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า GUI นะครับ ใครที่ไม่มีตัวนี้นะครับ ให้ไปอัปเดตตัวนี้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ 1.79 นะครับ หรือใครที่มาดูคลิป เก่าๆเลย ถ้าคลิปนี้มันเก่าไปแล้วนะ ก็ให้อัปเดตเป็นตัวล่าสุดซะนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ก็ให้มาดูที่คำว่า GUI นะครับ หรือว่า GUI อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมานะครับ ไม่เขียนว่า Point and Click Object Inspector นะครับ กดเปิดไว้นะครับ ติ๊กถูกไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้าเกมนะครับ ให้เรามาเลือกรถนะครับ เลือกรถเลือกอะไรให้เรียบร้อยที่เราจะเอาไปขับเล่นนะครับ แล้วก็ มาดูที่ด่านนะครับ ด่านมันจะชื่อว่า Daikoku Parking นะครับ เลือกอันไหนก็ได้ 2 อันนี้นะครับ ผมเอาอันแรกแล้วกันนะครับเลือกไป แล้วก็เล่นเป็น practice mode นะครับ ไม่ใช่ track day เหมือน map ทางด่วนแล้วนะ ใช้เป็น practice นะครับ ตัวนี้เป็นฝึกซ้อมนะครับ ผมกด go ไปเลยครับเอาเข้ามาใน map แล้วนะครับ อันนี้ผมจะใช้จอยนะครับในการ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ใครมีจอยก็ใช้ซะนะครับ ก็จะเป็น drone mode นะครับ drone camera นะครับ โอเค ใครเปิดคาเมล่าไม่เป็นนะครับ เปิด drone camera ไม่เป็นให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าโดรนนะครับ drone camera ตรงนี้นะครับ กดออกมาเลยมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดใช้ปุ่มเพื่อที่จะบังคับให้มันลอยขึ้นอย่างนี้นะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาเกี่ยวกับการลง mod ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาเกี่ยวกับการลง Traffic นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่นี่ครับ ขวาบนครับ ออกแอปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Object นะครับ Object Inspector ตัวนี้นะครับ โอเค กด Tool นะครับ แล้วก็ Traffic Planner นะครับ อ่ะ มาแล้วครับ โอเค เราสามารถเลือกจำนวนรถได้นะครับ นี่นะครับ ปรับแต่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ดูได้นะครับว่ารถมันวิ่งไปเลนไหนบ้างนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม แต่ว่า map นี้นะครับมันจะมีทางตันอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะขับไปให้ดูนะครับ ว่ามันตันยังไงนะครับผม อ่ะก็จะปรับได้นะครับ ปรับความเร็วบอทได้นะครับ เนี่ยปรับความเร็วได้นะครับ ว่าบอทจะวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ 80 60 นี่ครับ จะปรับใหม่หมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ map ตัวนี้แล้วก็จะเห็นเป็นบอทวิ่งเยอะๆเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไปด้วยแล้วกันกับการขับทัวร์ครับผม สวัสดีครับ